สวัสดีค่ะ ในชั่วโมงนี้นะคะเป็นวิชาสังคมศึกษาค่ะ เราก็ยังคงอยู่ในสาระที่สามค่ะ เกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ ในชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูก็ได้อธิบายถึงความหมายของการผลิตสินค้าและก็บริการ รวมไปถึงปัจจัยในการผลิตสินค้าและก็บริการค่ะ ทีนี้ในชั่วโมงที่สองนี้นะคะ เราก็จะมาต่อเนื่องเลยนะคะ จากสัปดาห์ที่แล้วนะคะ เกี่ยวกับเรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลนะคะ ต่อการผลิตสินค้าและก็บริการค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูหัวข้อเนื้อหาในบทเรียนนี้กันก่อนนะคะ หัวข้อที่หนึ่งค่ะ จะเป็นการใช้เทคโนโลยีในการผลิตสินค้าและก็บริการ ส่วนหัวข้อที่สองนะคะ เราก็จะไปดูถึงปัจจัยอื่นๆนะคะ นอกจากปัจจัยในการผลิตทั้งสี่อย่างแล้วเนี่ยมีปัจจัยอื่นๆอีกนะคะ ที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและก็บริการค่ะ และในหัวข้อที่สามนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ หัวข้อที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีในการผลิตสินค้าและก็บริการ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูอยากให้พวกเรานะคะ ได้ทราบถึงความหมายของเทคโนโลยีกันก่อนค่ะ เทคโนโลยีนะคะ หมายถึงวิทยาการหรือความก้าวหน้าที่สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาการผลิต รวมไปถึงการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากการผลิตสินค้าและก็บริการนะคะ ดังในปัจจุบันนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าเราได้มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับด้านอุตสาหกรรมนะคะ ด้านการเกษตร ด้านการแพทย์นะคะ รวมไปถึงในด้านการศึกษาด้วยเช่นกันนะคะ ในตัวอย่างนะคะที่คุณครูได้นำมาในวันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะคะ เป็นเครื่องบรรจุสินค้า นักเรียนดูในรูปที่คุณครูนำมานะคะ จะเห็นว่ามีการ ใช้เครื่องจักรนะคะ ในการบรรจุสินค้า ซึ่งแต่ก่อนนะคะ เราก็จะใช้แรงงานของมนุษย์นะคะ ในการที่จะบรรจุสินค้า แต่ณปัจจุบันนะคะ ด้วยความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีนะคะ ก็ได้มีการคิดค้นเครื่องจักร เพื่อที่จะมาใช้ทุ่นแรงของมนุษย์ แล้วก็ เพื่อผลิตสินค้าและก็บริการที่มีคุณภาพ มากไปกว่านั้นคือเครื่องจักรเหล่านี้นะคะ สามารถที่จะผลิตสินค้าได้ในปริมาณที่มากขึ้นกว่าการใช้แรงงานของมนุษย์นะคะ และยังใช้เวลาในการผลิตที่สั้นลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ผู้ผลิตนะคะ เล็งเห็นถึงความสำคัญในการนำเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะคะ เข้ามาใช้ในการผลิตสินค้าและก็บริการมากขึ้นด้วยค่ะ ตัวอย่างที่สองนะคะก็จะเป็นเทคโนโลยีนะคะที่นำมาใช้ในด้านของการเกษตรนะคะไม่ว่าจะเป็น เครื่องเกี่ยวข้าวรวมไปถึงเครื่องสูบน้ำนะคะนอกจากนี้ในปัจจุบันนะคะก็ยังได้มีการนำโดรนนะคะมาใช้ในการเกษตรด้วยเช่นกันในการหว่านปุ๋ยนะคะถ้านักเรียนเคยเห็น โดรนนะคะที่ที่ใช้ในการถ่ายรูปในมุมสูงนะคะปัจจุบันก็ได้มีการนำมาพัฒนาใช้ในด้านของการเกษตรด้วยเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนักเรียนจะเห็นว่า ในส่วนของการนำเทคโนโลยีนะคะเข้ามาใช้ในการผลิตสินค้าและก็บริการถือว่ามีความสำคัญและก็มีความจำเป็นต่อผู้ผลิตเป็นอย่างมากนะคะนอกจากจะช่วยให้การผลิตสินค้าและก็บริการแล้วนะคะยังเป็นการตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภคด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นในด้านของคุณภาพราคาและก็ปริมาณนะคะที่ได้เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ในหัวข้อที่สองนะคะเราจะมาดูต่อในหัวข้อปัจจัยอื่นๆนะคะที่มีอิทธิพลต่อการผลิตสินค้าและก็บริการค่ะ ปัจจัยที่หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของราคาน้ำมันนะคะ น้ำมันถือว่าเป็นทรัพยากรทางธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไปนะคะน้ำมันเป็นปัจจัยที่ผู้ผลิตต้องคำนึงถึงหากน้ำมันมีราคาสูงขึ้นก็จะส่งผลให้ต้นทุนในการผลิตก็สูงขึ้นตามไปด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นหากผู้ผลิตนะคะ มีต้นทุนในการผลิตที่สูงขึ้นแล้วผู้ผลิตก็จะต้องปรับราคานะคะของสินค้าขึ้นสูง ตามไปด้วยนะคะเพื่อที่จะได้กำไรจากการขายสินค้านั้นๆและในการที่จะขายสินค้านะคะก็จะต้องมีการขนส่งสินค้าไปในที่ต่างๆนะคะเพื่อ ตอบสนองกับผู้บริโภคเพราะฉะนั้นนะคะในการขนส่งนะคะไม่ว่าจะเป็นยานพาหนะต่างๆไม่ว่าจะเป็น ทางบกนะคะทางน้ำทางอากาศนะคะก็ล้วนแล้วแต่ต้องอาศัยน้ำมันนะคะในการขนส่ง เพราะฉะนั้นราคาน้ำมันนะคะจึง มีอิทธิพลนะคะในการผลิตสินค้าและก็บริการค่ะ ปัจจัยที่สองนะคะก็จะเป็นในด้านของวัตถุดิบค่ะนอกจากราคาของน้ำมันแล้วนะคะราคาของวัตถุดิบก็มีส่วนสำคัญเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าในการที่ผู้ผลิตนะคะจะผลิตสินค้าและก็บริการนะคะผู้ผลิตก็จะต้องมีการ นำวัตถุดิบต่างๆนะคะมาแปรรูปนะคะให้เกิดเป็นสินค้าและบริการขึ้นมา ในขณะเดียวกันถ้าวัตถุดิบมีราคาที่สูงก็จะส่งผลให้ต้นทุนในการผลิตสินค้าและก็บริการนะคะมีราคาสูงตามไปด้วย พอมีต้นทุนสูง ราคาของสินค้าและบริการก็จะสูงขึ้นไปอีกนะคะ เพราะฉะนั้นในทางที่ดีนะคะ ผู้ผลิตนะคะก็ควรจะใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ภายในประเทศนะคะ แทนการนำเข้าจากต่างประเทศก็จะสามารถช่วยลดต้นทุนในการผลิตได้นะคะ เพราะว่าจะตัดในส่วนของเรื่องของอ่ายานพาหนะในการขนส่ง ราคาน้ำมันต่างๆอะไรนะคะ ก็จะทำให้มีวัตถุดิบที่มีราคาถูกลงค่ะ แล้วก็จะใช้ต้นทุนในการผลิตสินค้าและก็บริการที่ถูกลงด้วยค่ะ ค่ะ ในหัวข้อที่สามนะคะ ปัจจัยนะคะที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ แน่นอนค่ะว่ามนุษย์เรานะคะมีความต้องการสินค้าและบริการต่างๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ซึ่งปัจจัยต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ปัจจัยที่หนึ่งนะคะ จะพูดถึงราคาของสินค้า สินค้านะคะจะสินค้าชนิดเดียวกันแต่อาจจะมีราคาต่างกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้บริโภคนะคะจะเลือกซื้อสินค้า และบริการต่างๆเนี่ยแน่นอนว่าผู้บริโภคนะคะจะต้องดูไปที่ราคา แล้วถ้าหากว่าสินค้าประเภทเดียวกันนะคะ แต่มีราคาที่ ต่างกันนะคะ ผู้บริโภคส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็มักจะเลือกซื้อสินค้าที่มี ราคาที่ถูกกว่า อันนี้คือปัจจัยที่หนึ่ง ปัจจัยที่สองค่ะ นอกจากราคาแล้วผู้บริโภคก็จะดูในเรื่องของคุณภาพนะคะ สินค้าที่มีคุณภาพก็คือสินค้าที่สามารถตอบสนองความพึงพอใจนะคะ รวมไปถึงการใช้งานนะคะของผู้บริโภคได้นะคะ แม้สินค้าที่มีคุณภาพอาจจะมีราคาแพงกว่าสินค้าที่มีคุณภาพต่ำกว่านะคะ แต่ผู้บริโภคส่วนหนึ่งนะคะจะเลือกซื้อเพราะว่าคุ้มค่ากับเงินที่จ่ายไปนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนของคุณภาพก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคค่ะ มาดูปัจจัยที่สามนะคะในเรื่องของการโฆษณาค่ะ การโฆษณานะคะ เป็นการเผยแพร่ข้อมูลออกไปยังสาธารณะนะคะ เพราะฉะนั้นในการโฆษณานะคะก็จะทำให้ผู้บริโภคได้รู้จักสินค้าและก็บริการต่างๆได้อย่างกว้างขวางเพิ่มมากขึ้นนะคะ และที่สำคัญก็จะส่งผลให้ผู้บริโภคนะคะเกิดความสนใจที่จะใช้สินค้าและก็บริการนั้นๆ ปัจจัยที่สี่นะคะเกี่ยวกับรายได้ของผู้บริโภคนะคะ ปัจจัยนี้ถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างมากนะคะ เพราะว่า รายได้ของผู้บริโภคนะคะ ย่อมมีผลต่อการซื้อสินค้าและก็บริการอย่างแน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้ที่ มีรายได้น้อยนะคะ ก็มักจะ ซื้อสินค้าและบริการนะคะ น้อยกว่าผู้ที่มีรายได้มากอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจะต้องคำนึงถึงความจำเป็นนะคะของสินค้านั้นมาเป็นอันดับแรกนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ผู้บริโภคที่มีรายได้สูงนะคะ ก็มักจะเลือกสินค้าที่ มีคุณภาพนะคะ ในส่วนของราคาก็เป็นส่วนหนึ่ง แต่ว่ามีกำลังที่จะซื้อได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนจะเห็นว่านอกจากการที่เราเห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นนะคะ ในการใช้สินค้าและบริการต่างๆแล้วเนี่ย เรายังต้องคำนึงถึงปัจจัยอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของราคาของสินค้า คุณภาพของสินค้านะคะ การโฆษณาจูงใจต่างๆนะคะ และที่สำคัญเราจะต้องดูรายได้ของเราด้วยนะคะ ว่าสามารถที่จะซื้อสินค้าได้แล้ว ไม่ส่งผลให้ตัวเราเองเดือดร้อนนะคะ เนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยนะคะที่มีความสำคัญต่อการ ต่อการซื้อสินค้าและก็บริการต่างๆของผู้บริโภคค่ะ ค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ได้อธิบายนะคะ ไปด้วยกันทั้งหมด สาม หัวข้อนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะคะ ในการผลิตสินค้าและก็บริการ รวมไปถึงปัจจัยนะคะ ที่ส่งผลต่อการผลิตสินค้าและก็บริการ และนอกจากนี้ก็ยังมี ในเรื่องของปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมของผู้บริโภคนะคะ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ ฝากนักเรียนนะคะ กลับไปทบทวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในหนังสือเรียนหรือว่าในวิดีโอที่คุณครูได้จัดทำไว้ให้นะคะ เพื่อที่พวกเราจะได้สามารถทำงานที่คุณครูมอบหมายให้ได้อย่างถูกต้องนะคะ แล้วก็มีความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับวันนี้ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ พบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ